สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Mmobie tv นะครับ แต่ว่าเขียนชื่อผิดนะ วันนี้เราจะมาโหลดเกม นักรบผู้กล้าหาญสอง รู้แค่นี้นะครับ นี่ download ไฟล์นะครับเนี่ย download ไฟล์ download brave fighter เวอร์ชันฟรี download หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง APK ฟรี download นะครับ mod นะครับ โหมดนะครับได้โหลดโหมดนะครับ เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บ เนี่ยเดี๋ยวขอก๊อปชื่อไว้ก่อน นี่ กด download ครับเขียวๆนี่นะครับ เขียวๆครับนี่ก็ กด download เขียวๆแล้วเจอมาก็เลื่อนมา download นะครับขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับ ลิงก์ download อยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ